แตงโม ยี่สิบเอ็ด ชิ้น จัดใส่จาน สาม จาน จานละเท่าๆกัน ได้จานละกี่ชิ้น ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร นับแตงโมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีแตงโมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชิ้น จัดใส่จานกี่จานคะหนึ่ง สอง สาม จัดใส่จาน สามจาน จานละเท่าๆกัน เวลาเราจัดนะคะ เราก็จะนำมาใส่จานที่หนึ่ง จานที่สอง จานที่สาม จานที่หนึ่ง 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 จานที่สอง จานที่สาม นะคะ เราจะนำมาจัด ก็คือพอครบจานที่สาม เราก็จะนำไปเริ่มต้นใส่จานที่หนึ่งอีกครั้งนะคะ ถ้าเราเขียนเป็นหมายเลข ไล่ไปตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด เขียนตามสีของจานนะคะ ก็จะเป็นเหลือง ชมพู เขียว ก็คือครบสามจาน ก็จะมาขึ้นสีเหลืองใหม่นะคะ เหลือง ชมพู เขียว เหลือง ชมพู เขียว ก็คือครบสามจานนะคะ ก็ขึ้นจานที่หนึ่งใหม่เป็นสีเหลือง เหลือง ชมพู เขียว ครบสามจาน เริ่มจานที่หนึ่ง เหลือง ชมพู เขียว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  ดังนั้นจานที่หนึ่งนะคะ จานสีเหลือง จะมีแตงโมกี่ชิ้นนับที่เป็นสีเหลืองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จานที่หนึ่ง จะได้เจ็ดชิ้น จานที่สองสีชมพู นับสีชมพูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จานที่สองสีชมพูก็มีเจ็ดชิ้น จานที่สามสีเขียวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จานที่สามก็มีเจ็ดชิ้น ทุกจานได้จานละเจ็ดชิ้น ได้จานละเจ็ดชิ้น เขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร นำจำนวนที่มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด นำมาจัดใส่จานสามจาน มาแบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้ง ต้องทำวิธีหาร หารด้วยสาม เท่ากับ เจ็ด แตงโม ยี่สิบเอ็ด ชิ้น จัดใส่จานสามจาน จานละเท่าๆกัน ได้จานละเจ็ดชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่า ยี่สิบเอ็ด หาร สาม เท่ากับ เจ็ด อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ